สบายดีพี่น้องสบายในยามบ่ายๆพี่น้อง
ค่ะ
หนูเล็กเข้าครัวนะคะ
อันนี้เราจะมาลวกเนื้อกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาพอดีน้ำตกนะคะ สังเกตเนื้อแม่น้องเท็นหั่นนะคะ
ก็คือตอนหนึ่งตอนก็คืออิ่มนะคะหนึ่งค
เห มือนคนเลยเหมือนคนหั่นเลยอุมู
เอามาจะพูด ต้องเลี้ยงตัวเมีย
แต่ถ้าแบบนี้เราขาดทุนนะ
ตัวเมียเขาไม่มีขาย
ถูกไหมหนูเล็ก
ตัวเมียเขาเลยจะขายแพงเขาก็เลยซื้อ
ำใช่ค่ะขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนนะถ้าถ้วยละ30อันนี้เรากินเองค่ะ
ตัวผู้
อันถ้าด้วยละ30เราใส่แค่4 ชิ้นพอค่ะ
ใช่
หนูเพาะประกัดไม่เป็น
นู่น แม่ย่าเขาหั่นบางๆ
เขาเพาะเป็นไหมล่ะ
จะลวกก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปตลาดให้หน่อยซื้อประกัดให้
มีน้ำตกด้วยนะ แบบกินก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่ย่าทำให้ลูกให้หลานกินเอง กระเจียวก็กระเทียมกับเพิ่นเจียวเองเนาะ ส่วนให้ปวดของน้องเทนหามาได้กำหนึ่ง
น่าจะซื้อตัวที่หางขาดมา
พอแล้วค่ะไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวเราลวกอีกก็สุก
แบบนี้ก็คิดถึงแม่ยายเขียวนะคะ คิดถึงเฟอแม่ยายเขียวนะคะ
ลวกผักที่เนี่ยหนู เนี่ย
อยู่ไหนอะ
นี่
แล้วเราจะลวกใส่อะไร
นี่ไงสะถ้วยนี่ใส่กระมังนี่ไว้เลย ใช่ ระวังนะมันมีอยู่ข้างหนึ่งต้นตั้งฉายข้างนั่นแหละ
ลงไปหน่อย
ลวกไว้เลย สังเกตพี่น้องเพราะว่าไม่ใช่ ร้านค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าประกาศหางขาดต้องรอกี่เดือนถึงหางมันจะอันนี้มา
ปกติยายดาจะมีที่ลวกไงไม่ยายดาไม่อยู่
ของหนูหางขาด
จะได้หาขา
กินถั่วงอกไหม
กินค่ะ
หนูไม่
ไม่ชอบเหรอ
ค่อยเซนซิทีฟกับถั่วงอก
เป็นไง
มันกินแล้วหนูไม่
น้ำจะไม่กินเลยนะ
หนูไม่กิน มันเหม็นนะ
บอก
ง่ายๆมันเหม็น
หนูก็ไม่ต้องเอาหนูก็เอาผักบุ้งไป
หนูก็เอาผักบุ้ง
โอเคค่ะ เส้น3 โล เห็นไหมซื้อมาตั้ง3 มัดเลย เนี่ย แบบชอบโรยหน้าน่ะ
ใช่
อ่ะหนูจะเอา เส้นไหนคะ
เส้นเล็กค่ะ
ได้
บุตรบัน
ไปตายแน่นอนที่สุด
แม่ใหญ่มาแล้วค่ะ
ไม่ไงโอ้เขาได้เห็ดเนาะ อีเอ๊อยากขยัก กันมัน
โอ้ย
ปานปลา
เนี่ยก็เลือกลวกกินจะเอาขนาดนั้นก็ลวกไป เดี๋ยวพี่นอนลวกเองของพี่นอน
สูตรของหนูเล็กก็คือหนูจะเป็นคนที่ไม่กินเส้นนิ่มหนูจะลวกลงไปแบบ1
เอาแบบ
2 3แล้วขึ้นเลย
โอเคไปดูกัน
มาค่ะ
ทำไมถ้วยหนูน้อยจังเลยอ่ะ
แอบค่ะแอบกินแบบแอบ
ส่วน
นี่นะคะ
ขนาดถ้วยแม่น้องเท็นนะบอกเอฟเลยอ่ะ
แล้วก็1 2 3แล้วขึ้นเลยค่ะ
ทำไมมา แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะออกแข็งแข็งเหนียวเหนียวนิดนึงนี่ texture มัน
โอเค
แล้วก็ลงจานเลยค่ะ
หนูก็ถ้าหนูไม่กินถั่วงอกหนูก็เลือกเอาผัก นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวพี่นอนลวกก่อนค่อยนี่เนาะ พี่น้องแป๊บหนึ่งข้อลวกก่อนบาทเนี่ย
แม่บอกว่าลุงเรียกแล้วหนู
เป็นไงพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตาก่อนเด้อค่ะ
ก็ทำงานอยู่ ไปไม่ได้
นี่นะคะ
โอ้โห หนูเล็กแต่ว่ากินน้อย
หนูเล็กกินน้อยนะคะ
แต่ส่วนหนูใหญ่เนี่ย
นี่ค่ะของแม่น้องเท็นนะคะ อุ้ยเหมือนต้มยำเลย
เน้นๆผักนะคะ หมูจอมากินน้ำกันนะพี่น้อง สังเกตเด้อ ช่วงนี้จะลดหุ่นนะพี่น้องอ่ะ จะลดค่ะ
เลิกค่ะ
พัดลมโดนไหมล่ะ
พัดลมหันไปนู่น
จะนะ
ฮะ
จะ
จะนะคะทุกคน
นก ขอนั่งกึบ
โอ้ยบรรยากาศดีนะแต่ฝนก็น่าจะตกมา มั้ง
สบายดีพี่น้อง โอ้โห กินหมดไหมเรา พี่นอนนะ
นี่คือ
ถ้าเป็นอยู่บ้านสงสัยจะ50 บาทละมั้งเลย
เยอะมาก แต่เราทำกินเองนะคะใส่ไปเลยค่ะ
ลุงเรียกทำไมเนาะ ฮะ
ถามค่านั้นก่อนที่ให้ค่าไปขุดอันนั้นให้ไม่ได้ไปขุดให้นาที
พูดอะไร
ต้นอะไรวะอันนอรพยายามมาปลูก ไอ้เหมือนต้นสับปะรดนะอันนั้น
ที่ผลมันจะกลมๆไหม
อันนั้นป่าแหละไอ้ที่อะไรป่าวะ ชบรกป่า
เวลาไปกินตามร้านค้าก็จะให้ผักเยอะๆไหมจิ๊ดอย่างเงี้ย โรยหน้าใช่ไหม แต่พี่น้องใช่ไหมทำไทยทำเองเนี่ย ซื้อมา3 มัดเลย
เนี่ย ชอบในความกระเทียมเจียวที่มีกากหมู
เป็นบ้าปะแกม จะทำอะไรไหมเนี่ย
แต่กินตะเกียบไม่เป็นนะคะ
หนูกินช้อนส้อมไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวไปหาหลับหานอนแกม
ฮะ
หนูกินช้อนส้อมไม่เป็น
อ๋อเหรอ
จริง
หนูเล็กกินซ้อนซ่อมไม่เป็น แต่แม่ไม่เทนกินตะเกียบไม่เป็น
หนูใช้ไม่ถนัดเลยอ่ะมันม้วนแล้วมันก็ติด
นี่ไง
เราจะมาดูกันนะคะว่าแม่น้องเท็นจะกินหมดไหมนะคะ
โอ้ไม่ใช่จะไปจกคอล้วงออกวะ
นี่ขนาดว่าจะลดหุ่นเนาะพี่เล็ก
จะลดหุ่น
กลางวันไม่เป็นไรค่ะ
กลางคืนเราต้องลดใช่ไหม
ใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรเป็นช้างพลายหรือช้างน้ำ
หนูช่วงที่ไม่สบายอ่ะ
เนี่ย
น้ำหนักลงตั้ง5 โล
ก็ เสียดายเนาะ
มันกินอะไรไม่ได้
เสียดายเนาะน้ำหนักเราตั้ง5 กิโล เล็กบอกเสียดายมากเลย
แต่มันน่าจะขึ้นมาคืนนั่นแหละ
เนี่ย
ลุงเอาผักมา ให้หนูสิลุง ลุง ผักโรยอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ค่ะ ไม่ชอบโรยง่ายนะ
แม่น้องเท็นเขาชอบกินตั้งโอ่งนะคะหรือว่าขึ้นช่าย
อืม จริงๆอ่ะ
มันหอมนะ
มันดีความดันด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
โรคเกาต์นั่นนี่รากมันแก้โรคเกาต์ มาต้ม กิน
พวกนี้มันกำลังเมาเส้นอยู่เนาะ โดนไปเดินไปเดินมา
เออไง ว่าพรุ่งนี้ตายไม่เหลือ
ฮะ ฮะ
เออลูกประกาศนะ
อืม
กำลังประกาศอยู่เห็นบอกเดี๋ยวก็ไม่เหลือหรอกมันตีลังกา
น้องหนูเนี่ย
เราทำให้ พอทำให้ลูกก็พอ
อืม ไม่เป็นหรอก
ก็ทำอะไรข้างหน้า
ทำบ้าน
เออ
ใครอ่ะปู่เหรอปู่ค่ะ
ปูเพิ่งเห็นบอกยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
แอนจ้ะ
ก็คันขายแล้ว
เยอะไม่ต้องเข้ามา
ไปลองกับแม่ทำให้กินปะ
นี่
แป๊บเดียว
หยิบเดียว
จะเป็นรอบสองของเด็กๆแล้วนะ
เอ็น อย่าเข้า อย่าเข้าไปเกมนี้ของตัวนี้ ไป2 เมตร แอนไม่ต้องเข้ามา
อืม
ออกไป
เฮ้ย
ก็ออกไป เกือบพายแอนออกไป
ลูกสมุน
แกนได้มันออกไป
ไอ้แกพามันไปดิ เข้ามา
ไป
ออกมา
ได้มันออกไป
มามามา มา
มันดื้อเลย
เราจะมาแข่งกินกันนะคะ ว่าใครจะกินหมดก่อนชิงเงินรางวัล50 บาท
พี่น้องว่าพี่น้องมันอ้วนขึ้นเยอะ
นะ
กางเกงก็ใส่ไม่ได้ว่ะ
ธรรมดาเราวัยกำลังกิน
<laughs> วัย40นะคะวัยย่าง40ค่ะ
วัยกำลังกินค่ะ
ดู
มามา
ยะ เนี่ย นี่ดื้อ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 
พี่จะเอาเส้นอะไร
ฮะ เส้นเล็ก เส้นเล็ก
นี่แบบนี้บอก
เส้นเล็ก มาเส้นหมี่
ฮะ
เส้นหมี่ มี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 แอน อย่าเพิ่ง อยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวให้หนูเล็กงัดก่อนแป๊บหนึ่ง
ทำให้เลย
เริ่มต่อจะท่านผู้ชมเลยน้องแอนมาให้กำลังใจ
แม่
โอ้ย มันแดดขนาดนี้อ่ะ
แดดร้อนมาก
จริงๆอ่ะ โอ้ย เจ้าของมันไม่อยู่ เดี๋ยวค่อยกินแอน
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยกินนะอย่าดื้อ เดี๋ยวให้กินโครงไก่
มาแล้ว
นั่งรอ กุ้งเอา
อะไรวะ
กินกำลังขาดช่วง
ในช้อนที่แม่กินแก้วมังกรนี่ เสร็จแล้วไม่ใส่กระเทียม ทำไอ้ปลาลุง หัวเราะอะไร
ไม่ได้ว่าเลย
ไม่ได้ยินเสียงเล็ก
พี่นนท์อ่ะ เส้นเนี่ยไม่เท่าไหร่เด้อชอบน้ำ กับผักไอ้ เนี่ยแหละ
ชอบซดน้ำ
อืม ไม่เผ็ด
เบิ้ลได้นะ
พี่เล็กเคยเลี้ยง
อร่อยค่ะ
พี่เล็กเคยเลี้ยง
แต่ว่าหนูกินไม่ได้เยอะ
พี่เล็กเคยเลี้ยงปลากัดไหม
อืม
แล้วพี่เล็กรู้การเลี้ยงมันได้ไง
เดา หยอก
น้องงาเขาก็หวงลุงเบนเขาก็หวง นางงาม
ห่วงหมด <laughs> ห่วงทุกคน
มันดึงมาถุงไอ้โตไว้อะ มันกลัวไม่ต้องน้องมัน บอกให้เลือกจะเลือกลุงเบนหรือว่าจะเลือกน้องหงาเขาก็จะร้องนะเขาไม่รู้จะที่นอนน้องเขานะ ยังมาหาลุงเบนก็อยากมา
นานๆลุงมันจะได้กลับบ้านทีหนึ่ง
ผู้เย็นหน้าเขา
เป็นเดือนเป็นเดือนแหละ
ไปแล้ว
เพิ่งได้กลับมาเอารถมาไว้มอไซค์มาไว้
อืม ทำงานกินอีกไหม
เยอะ
อยู่กับตาแม่ซะ
แบบกินหมดบอก
เอากินไหม
เอา อันนี้หนูไม่ชอบกิน ไม่อร่อย
<laughs> เดี๋ยวจะหาของอร่อยไปให้ลูกกินอีกเลย ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ หนูเก่งว่ะ
นี่ หมดแล้วนะคะ
ตัวแม่ต้องเรียนต้องใส่กินรอบสองเท่าไหร่หนูได้ปะ
เก็บ
อร่อยจริง
เก็บไว้แล้วก็กินต่อ
อร่อยจริงนะ หนูเล็กเป็นคนชนะค่ะ ส่วนแม่ของเทนก็จะเก็บไว้กินรอบสอง
นี่ค่ะ ชนะแบบใสๆนะคะ
ค่ะ ตัดผ้ามาหา โครงไก่เราดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเลย
แม่ตักโครงไก่ให้ด้วย
แซ่บแน่นอน โอ้ยโอ้ย วันนี้ก็สิลาลาเดี๋ยวพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพบกันใหม่คลิปหน้า อิ่มแล้วสบายดี